พบศพน้องมิ้นพร้อมจักรยานถูกโยนทิ้งคลองสภาพศพถูกเชือกรัดคอไม่สวมกางเกงใน ตำรวจไม่ปิดคดีหลังพบจุดทิ้งศพไม่น่าจะทำได้คนเดียวเร่งหาหลักฐานเพิ่มหาคนร่วม ทหารชุดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองและตำรวจคลองใหญ่ล่อซื้อยาไอซ์จากผู้ค้าได้ผู้ต้องหาและของกลางจำนวนมาก ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม พบศพน้องมิ้นพร้อมจักรยานถูกโยนทิ้งคลองสภาพศพถูกเชือดรัดคอไม่สวมกางเกงในตำรวจส่งศพพิสูจน์สถาบันนิติเวชยังไม่รู้ถูกข่มขืนหรือไม่เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สะพานคลองห้วยแร้งถนนสายไร่ป่าด่านชุมพลตำบลห้วยแล้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดพันตำรวจเอกสุจินต์มีกจิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดพันตำรวจเอกบุญส่งปีกขนทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดพันตำรวจโทจตุรัสรัตนชัยศรีรองผู้กำกับกลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตราดพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางตรวจสอบหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบรถจักรยานสีชมพูที่สงสัยอาจจะเป็นรถจักรยานของน้องมิ้นเด็กหญิงสุนิตาหอยสังที่ถูกนายสมพงษ์วงทองลักพาตัวหายไปจากโรงเรียนอนุบาลวัดหนองบัวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบบริเวณสะพานพบรถจักรยานจมอยู่ในน้ำใต้สะพานที่มีความสูงประมาณ สิบห้า เมตรจากนั้นจึงได้กระจายกำลังค้นหาน้องมิ้นอีกครั้งจนพบศพน้องมิ้นอยู่ในสภาพขึ้นอืดความหน้าลอยอยู่ในน้ำอยู่ในชุดนักเรียนไม่สวมกางเกงในจากนั้นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดตราดเดินทางมาถึงพร้อมลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมท่ามกลางประชาชนกว่า หนึ่งร้อย คนที่เดินทางมาดูเหตุการณ์บริเวณของห้วยแล้ง เบื้องต้นสภาพศพน้องมิ้นถูกเชือกรัดคอจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ภายในสวนยางพาราของนายสมพงษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว แล้วนำศพมาโยนทิ้งที่คลองห้วยแล้งพร้อมกับรถจักรยานสีชมพูระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรจากสวนยาง พันตำรวจเอกบุญส่งปีขุนทศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดกล่าวว่าเช้านี้ได้เรียกประชุมทีมสืบสวนพบรถยนต์นายสมพงษ์มุ่งหน้าไปทางถนนสายไร่ป่าด่านชุมพลซึ่งเป็นเส้นทางอีกหนึ่งจุดต้องสงสัยที่ยังไม่ทำการค้นหาและหลังจากประชุมแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีระหว่างเดินทางก็ได้รับแจ้งว่าพบรถจักรยานและศพของน้องมิ้นโดยจะให้เจ้าหน้าที่นำศพน้องมิ้นไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติเวชต่อไปซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาอีก สามถึงห้า วันจึงจะทราบว่าน้องมิ้นถูกข่มขืนหรือไม่ ตำรวจชี้ยังไม่ปิดคดีฆ่าน้องมิ้นหลังพบจุดทิ้งศพไม่น่าจะทำได้คนเดียวเร่งหาหลักฐานเพิ่มหาคนร่วม สำหรับการสืบสวนของตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเปิดเผยว่าคดีนี้ยังมีอีกหลายจุดที่ยังสงสัยทางเส้นทางรถยนต์ที่นายสมพงษ์ขับรถผ่านไปตำบลหนองสโหนตำบลแสนตุ้งและจังหวัดจันทบุรีที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้และมีการเชื่อมโยงอะไรบุคคลอื่นหรือไม่นั้นรวมไปถึงการนำศพมาโยนทิ้งของห้วยแล้งที่ไม่น่าจะทำได้เพียงคนเดียวเนื่องจากนายสมพงษ์ไม่ใช่คนแข็งแรงสุขภาพไม่ดีและมีโรคประจำตัว ขณะที่การสอบปากคำนายสมพันธ์สังทองยังมีพิรุธหลังจากเรียกมาสอบปากคำแล้วสองครั้งซึ่งจะต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าน้องมิ้นหรือไม่ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนพบว่านายสมพงษ์และนายสมพันธ์เคยก่อเหตุร่วมกันฆ่าผู้อื่นมาแล้วหนึ่งครั้งก่อนที่นายสมพงษ์จะบวชที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลท่าพริกเมื่อบวชได้ประมาณ สิบห้า พรรษาเริ่มมีเรื่องฉาวเกี่ยวกับสีกาและชิงศึกออกมาใช้ชีวิตเป็นชาวบ้านปกติก่อนจะมาก่อเหตุลักพาตัวแล้วฆ่าน้องมิ้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วชิงฆ่าตัวตายหนีความผิดเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ทหารชุดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองและตำรวจคลองใหญ่ล่อซื้อยาไอซ์จากผู้ค้าได้ผู้ต้องหาและของกลางจำนวนมากเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นาวาตรีพิทักษ์ภูมิวงสุวรรณผบ.ร้อยปืนเล็กหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองบ้านหาดเล็กร่วมกับพันตำรวจโทนครวงเมืองแสงรองผู้กำกับสืบสวนพร้อมกำลังตำรวจและทหารได้เข้าทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสามทับสาม หมู่ เจ็ด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราดที่มีนายสุนทรวงศ์สวรรค์อายุ สี่สิบ ปีเป็นเจ้าของบ้าน หลังจากสืบทราบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย เวลา สิบสี่นาฬิกาได้ให้สายเข้าทำการล่อซื้อยาบ้าและยาไอซ์โดยใช้ธนบัตร ห้า ฉบับฉบับละ หนึ่งร้อย บาท และพบว่ามียาเสพติดจริง จึงได้เข้าทำการตรวจค้น พบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์อยู่ในถุงพลาสติกหนึ่งถุงน้ำหนัก สิบจุดแปดห้า กรัม ยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้า เม็ดกลมแบนสีแดงมีอักษร ดับเบิลยู วาย กำกับอยู่จำนวน สอง เม็ดเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลหนึ่งเครื่อง ถุงพลาสติกชนิดรูดเปิดปิดจำนวน แปดสิบแปด ใบ และธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท จำนวน ห้า ใบที่ใช้ในการล่อซื้อ จากการสอบสวนที่ผ่านมาพบว่านายสุนทรมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับแรงงานต่างด้าวและกลุ่มเยาวชนในอำเภอคลองใหญ่มานาน จึงได้ติดตามพฤติกรรมว่ามีการดำเนินการจริงหรือไม่ และพบว่ามีความเป็นจริงจึงได้ส่งสายเข้าทำการล่อซื้อจนสามารถเข้าตรวจค้นและจับกลุ่มได้ดังกล่าวหลังจากนั้นนาวาตรีพิทักษ์ภูมิวงสุวรรณได้นำตัวนายสุนทรวงสวรรค์ไปทำการบันทึกการจับกุมและส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
กรมธนารักษ์และจังหวัดตราดชี้แจงแนวทางการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตราดให้ผู้ลงทุน เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยส่วนราชการและภาคเอกชนของจังหวัดตราดร่วมประชุมชี้แจงการลงทุนและพาผู้ลงทุนดูพื้นที่ลงทุนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดมีนายปรีชามงคลหัตถีรองอธิบดีกรมธนารักษ์และตัวแทนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ มีผู้แทนของบริษัทผู้ยื่นประมูลทั้ง สิบสอง บริษัทเข้าร่วมประชุม หลังจากที่นายชนะเอี่ยมแสงได้กล่าวต้อนรับผู้ประมูลทั้ง สิบสอง บริษัทแล้ว รองอธิบดีกรมธนารักษ์ได้แถลงถึงเงื่อนไขและรายละเอียดสำหรับผู้ที่จะเข้าไปลงทุนและหลักเกณฑ์ต่างๆที่ผู้ประมูลจะต้องปฏิบัติรวมถึงยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่ได้กำหนดไว้โดยเฉพาะในเรื่องการพัฒนาที่ผู้ยื่นจะต้องไม่ขัดกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดโดยเฉพาะอุตสาหกรรมหากจะต้องเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยในขณะเดียวกันข้อขัดข้องของพื้นที่เช่นสาธารณูปโภคที่ประชาชนในพื้นที่ขอใช้ร่วมกับผู้ยื่นซองทั้ง สิบสอง รายหากได้รับการพิจารณาคือถนนสาธารณะสามสายและสระน้ำที่ใช้ในการบริโภคจากนั้นผู้ยื่นซองได้สอบถามประเด็นข้อสงสัยต่างๆทั้งจากภาครัฐและเอกชนซึ่งรองอธิบดีกรมธนารักษ์และภาคเอกชนของจังหวัดตราดได้ตอบคำถามต่างๆจนเป็นที่พอใจหลังจากจบการประชุมแล้วนายพิษพิพัฒน์ศรีตระกูลรักษ์ตัวแทนบริษัทพันปีกรุ๊ปจำกัดเปิดเผยว่าทางบริษัทมีความต้องการที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดโดยมีความพร้อมทั้งในเรื่องของเงินทุนการบริหารจัดการด้วยหากไม่ได้รับการพิจารณาก็พร้อมจะลงทุนในจังหวัดตราด
ก็สำหรับจังหวัดตราดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจฮะเพราะว่ามีศักยภาพเรามองถึงสามประเทศเป็นหลักไทยแล้วก็กัมพูชาแล้วก็เวียดนามด้วย ซึ่งทางท่านประธานหอการค้าเนี่ยก็ได้พูดในสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าตราดถือเป็นจังหวัดที่เป็นหน้าบ้านของประเทศไทยนะฮะแล้วก็อยู่ตรงกลางของเส้น อาร์ สิบ พอดีนะฮะซึ่งน่าสนใจในการลงทุนมากครับ
นายอนวัฒน์สังขวณิชกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ซี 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 แอล วัน จำกัดกล่าวว่าทางบริษัทมีความสนใจในการที่จะเข้ามาพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและโลจิสติกส์ซึ่งมองเห็นศักยภาพของพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดที่มีทั้งการขนส่งทางบกและทางน้ำรวมถึงการท่องเที่ยวและเห็นว่าจังหวัดตราดมีศักยภาพสูง
มาที่จังหวัดตราดด้วยความตั้งใจนะครับ เห็นว่ามีโอกาสทางเรามีความพร้อมเพราะว่าปกติเราก็รับผิดชอบในประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วไทยลาวกัมพูชาที่ต้องการเอาปัจจัยผลผลิตทางประเทศเพื่อนบ้านมาแปรรูป แล้วก็มาส่งเสริมการส่งออกเพราะฉะนั้นเรื่องโลจิสติกเรื่องการบริการเนี่ยเราถือว่าจังหวัดตราดมีความพร้อม และเราเองก็มีความพร้อมทั้งเรื่องทุนเรื่องงานเรื่องโครงการต่างๆที่ สนองนโยบายจังหวัดนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วครับ